โรงเรียนของเราปลูกฝังลักษณะนิสัย ไฟว์ บี ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เริ่มด้วยกิจกรรมยามเช้าก่อนเข้าแถว สู่กิจกรรมในห้องเรียนด้วยกระบวนการ Active Learning และบูรณาการ แปด กลุ่มสาระ มีการใช้สื่อการเรียนรู้ เอ เอ รวมทั้งกิจกรรมพักระหว่างเรียน พักกลางวันและก่อนกลับบ้าน ทำซ้ำๆ โดยใช้สามเหลี่ยมสมดุลในการสร้างความสุขอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการวางแผนปฏิบัติการ หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี เพื่อให้เกิดความยั่งยืน
โรงเรียนของเราปลูกพืชกินได้เป็นไม้ประดับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก
บี วัน Better Food การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ นักเรียนทุกคนรับประทานอาหารตามเมนูไทยสคูลลันช์ระดับคุณภาพ สี่ถึงห้า ดาว ซึ่งได้รับความร่วมมือจากร้านอาหารในโรงเรียนและครอบครัวของนักเรียน โดยใช้วัตถุดิบที่ปลอดสารพิษ สำหรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ โรงเรียนของงบประมาณจากสปสช จัดชุดอาหารกลางวันและนมให้ นักเรียนหลักสูตรวิทยาศาสตร์อาหาร ตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร และคิดค้นเมนูเพื่อสุขภาพ Happy Meal Happy เมียง รสหวาน มัน เค็ม เพิ่มผักผลไม้ รวมถึงนำเมนูของร้านอาหารในชุมชนมาคำนวณแคลอรี่ ระบุคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกรับประทานอาหาร
เพราะเรามีดนตรีในหัวใจ ร่างกายจึงกระฉับกระเฉง
บี ทู Better Health ใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง นักเรียนและผู้ปกครองใช้แอปพลิเคชันก้าวท้าใจของกรมอนามัย สะสมแต้มสุขภาพ เพื่อกระตุ้นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และนักเรียนยังออกกำลังกายสัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน ทำกิจกรรม Firm and Fit with กลา กิจกรรมบีบอัดขวดน้ำพลาสติก รวมทั้งขยับร่างกายตามจังหวะเพลงช่วงพักระหว่างเรียน
เราฝึกโยคะค่ะ พัฒนาจิตพิชิตงาน
บี ทรี Better Mind มีสุขภาพใจที่ดี นักเรียนมีสุขภาพจากการเลือกเรียนสิ่งที่ใช่ ถูกใจสิ่งที่ชอบ จาก สิบเจ็ด หลักสูตรตามความสนใจ แสดงความสามารถบนเวทีปลดปล่อยพลัง และบนเวทีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง นักเรียนทำกิจกรรมคุณธรรมเชิงสัมผัส เพื่อวิเคราะห์การกระทำดีชั่วปกติของตนเอง และเป็นสมาชิกชมรมต้นกล้าศรีมหาราช ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา Share with Love ร่วมกับผู้ปกครอง รวมทั้งเป็นสมาชิกชมรม To be Number One ทำกิจกรรม Can Share Healing Mind และบอกฟิลฮิลใจ เกิดความภาคภูมิใจเห็นคุณค่าของตนเอง และดูแลจิตใจซึ่งกันและกัน
แยกขยะสิคะ เพราะขยะคือทองคำ
บี โฟร์ Better Surrounding ดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน นักเรียนดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง คัดแยกขยะและนำขวดไปบีบอัดด้วยเครื่องรับซื้อขวดพลาสติกอัตโนมัติ นำฝาขวดไปรีไซเคิลทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ นอกจากนี้เรายังเป็นศูนย์กลางของชุมชน รวบรวมขยะอันตราย เพื่อส่งต่อให้กับองค์กร ตามโครงการคนไทยไร้ e-waste ขยะอินทรีย์จากโรงอาหารนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และนำน้ำทิ้งจากโรงอาหารที่ผ่านการบำบัดมาใช้ปลูกผักและต้นคาม นำเสื้อเก่าและถุงผ้ามาย้อมคราม ดังนั้นทุกตารางเมตรในโรงเรียนคือแหล่งเรียนรู้ โดยยึดหลักแนวคิด Zero Waste ลดขยะให้เป็นศูนย์ ผลจากการดำเนินงานทั้ง สี่ ส่วนทำให้เกิด บี ไฟว์ Better Model ต้นแบบสร้างแรงบันดาลใจ โดยเริ่มจากนักเรียนขยายสู่ครอบครัวและชุมชน